สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิก วันนี้ MooSanamReturn ก็จะมาให้สมาชิกดู การดูลัก ว่า ลักแท้ลักเก่าเป็นยังไง ก็เรามาดูเลยครับว่า ลักเนี่ยของแท้ของเก่าที่มีอายุเนี่ย เราสังเกตดูได้ว่าลักเนี่ยเขาจะมัน องค์นี้นี่เป็นลักน้ำเกี้ยงนะแล้วเขาก็จุ่มลักดำอีกทีหนึ่ง เราสังเกตดูว่าลักเนี่ย <coughs> จะเก่า ลักเขาเนี่ยจะมีความมัน นะเดี๋ยวถ้าเราส่องดูเนี่ยเราจะเห็นเลย ดูความมันของเขา มันของลัก เนี่ยพอเราส่องปั๊บเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นปะเนี่ยเขาจะมัน เนี่ยมือจะสั่นไปหน่อยนะ ก็ นี่ขยายให้ดูเลย นี่ใช้ขยายให้ดู เห็นไหมว่าเนี่ย นี่มีการงอกของเนื้อด้วยนะ นี่เราสังเกตได้พระเก่าอ่ะ นี่เป็นพระเนื้อผงนะเห็นว่าเขาจะมีการงอกของเขา พระแท้ต้องมีการงอกครับ ถ้าดูคราบฝุ่นคราบฝุ่นที่อยู่บนผิวลักเนี่ย จะต้องมี ไม่ว่าจะ วัดไหนก็แล้วแต่นะจะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วหลวงพ่อคลีบหลวงพ่ออะไรเนี่ย ที่มีลักนะ ก็จะต้องมีคราบฝุ่น เนี่ยดูนี่เดี๋ยวนี้จะเห็นชัดเลยเนี่ยยันหลังเนี่ย อันนี้ยันหลวงปู่ศุขมะขามเฒ่านะครับอันนี้เป็นยันแบบที่สอง ยันม้วนโลก ของที่เห็นอยู่ใน เคยเห็นอยู่ในเน็ตทิ้งเขาก็จะมีอยู่4แบบได้ไงเนี่ย นี้เป็นหลวงปู่ศุขมะขามเฒ่าครับ เป็นเนื้อผง จุ่มรักน้ำเกี้ยง แล้วก็ทาลักทำอีกทีหนึ่งนี้ร่อนไปหมดแล้วเนื้อในนี่จะเป็นเนื้อผง เราสังเกตดูได้ นี่เนื้อผงเนี่ย นี่เนื้อผง เนี่ยเราดูคราบเก่านะนี่อยู่ในกรอบแล้วเนี่ย คราบฝุ่นยังไม่ออกเลยเนี่ย พอตอนได้มาใหม่ๆเราผมไม่เป็นนะครับไปเอาน้ำไปล้างพอล้างกะว่ามันมีฝุ่น เลยร่อนออกมาหมดเลย ส่องดู ดูนะดูลัก ผมจะแข้งให้ดูดูความมันของเขา เห็นไหมเนี่ยดูนะหูปึกเลย ดู เนี่ยเห็นไหมมัน ปึกแล้วคราบผิวเนี่ยผิวบนลักเนี่ยจะต้องมีคราบฝุ่นคราบแบบนี้เนี่ยอันนี้ดูง่ายเลยอันนี้เป็นพระแท้ดูง่าย ลักษณะนี้ไปเจอที่ไหนนะถ้าเป็นคราบฝุ่นคราบลักนี่นะอะไรเนี่ยมีเนื้องอกเลยเห็นไหม แต่อย่างถ้าเป็นหลวงพ่อแก้วบางทีต้องมีไขมีอะไรเนี่ยก็จะเกิดไขเกิดธรรมชาติเขาจะต้องมี เนี่ยลองดูเนี่ยความมันนี่ลักน้ำเกลี้ยงนะเนี่ย นี่ผง นี่ให้ดูผ้านะอย่าไปดูพลาสติกมันพลาสติกมันลาย ดูไม่ค่อยรู้เรื่อง เห็นไหมนี่ดูเห็นป่ะนี่คราบบนนี้นี่คราบฝุ่นนะพวกนี้ล้างไม่ออกนะ พวกนี้จะล้างไม่ออก เราสังเกตดูได้เลยถ้าพวกตะกรุดนะที่มันมี ลักมีอะไรพวกนี้นะเนี่ยเห็นป่ะอย่าสังเกตดูใช่ไหมเนี่ยมันจะมีฝุ่นบนลักเห็นป่ะแล้วรูลักเห็นมันเลยนะเป็นเม็ดเป็นนั่นเลย นี่ อันนี้ก็เป็นยันเหมือนกัน ของท่าน นี่เห็นไหม ดู เป็นไง ปึกไหม เป็นไง หนาวเลยเนี่ยเจอลักแบบนี้นี่หนาวเลย คือตรงจริงนี่ไม่ต้องดูไม่ต้องตีกล้องเลยอะแท้ดูยังไงก็แท้ ก็สุดท้ายนี้ ถ้า สมาชิกท่านใดหรือเพื่อนๆท่านใดเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ ที่พอที่จะเอาไว้ศึกษาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ต่อไปผมจะได้หาพระดีๆพระแท้ๆมาให้ชม สวัสดีครับ